Alan Wake สอง ไม่ใช่ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ นี่คือเกม Spider-Man ภาคที่สองนะครับ แต่เพื่อนๆก็คงรู้แล้วนะครับ กับตัวข้อมูลนะครับ แต่ผมเอามาอำเพื่อนๆกันหน่อยนะครับ กับตัวข้อมูลของตัวเกม Alan Wake ภาคที่สองนะครับ ก็เรียกว่าวันนี้ทางผมเองนั้นปล่อยไก่เด๋อเลยนะครับ เพราะช่วงที่เดินทางออกไปนะครับ หลังเลิกงานเนี่ย ก็ ได้ไลน์ไปหาร้านเกมประจำนะครับ ว่าจะไปเอาตัวแผ่นจะไปซื้อตัวแผ่นเกม Alan Wake สอง เนี่ยมาเล่นหน่อยนะครับ มาเล่นหน่อยหลังจากที่จบ Spider-Man ภาคสองไปแล้วนะครับอ่ะพอไลน์ไปปุ๊บ ทางร้านก็ตอบกลับมาว่าตัวเกมนี้ไม่มีตัวแผ่นออกมานะ เออตอนแรกผมว่าฮะจริงเหรอนะครับ ทางร้านก็ให้ข้อมูลมาเลยว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ ว่ามันมีแต่ตัวเวอร์ชั่นดิจิตอลเท่านั้นเกมนี้นะครับ ผมก็เอ๊ะ ขนาดนั้นเลยเหรอ พอเข้าไปดูตัวข้อมูลก็เออเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ ซึ่งทางค่ายผู้พัฒนาอย่าง Remedy นะครับเขาก็ได้มีการประกาศมาไว้ ล่วงหน้าแล้วนะครับ ก่อนที่ตัวเกมนี้จะออกพอสมควรนะครับ แต่ทางผมเองอาจจะแบบพลาดไปนะครับในตรงส่วนนี้นะครับ ก็เลยอ่ะโอเคไม่เป็นไร ออกเดินทางมาแล้วนะครับ ก็ลอง แวะเวียนถามตามร้านเกมต่างๆนะครับ ว่าแผ่นเกม Alan Wake สอง เนี่ยมีไหมวันนี้นะครับ มีวางจำหน่ายไหม ทางร้านก็ให้คำตอบที่เหมือนกันนะครับ ก็เรียกว่า confirm ชัดเจนเลยว่ามันมีแต่ตัวเวอร์ชันดิจิตอลนะครับดิจิตอลนะครับ ซึ่งมาถึงตรงนี้เพื่อนๆรู้สึกอะไรไหม นะครับ ถ้าคนที่อยู่สายดิจิตอลซื้อเกมดิจิตอล Spider-Man ภาคสองก็ดิจิตอลอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะแบบเฉยๆใช่ไหมครับ แต่สำหรับตัวผมเองหรือว่าเพื่อนๆในประเทศไทยของเราอีกครึ่งๆนะครับผมว่านะครับที่ยังคงนิยมการซื้อตัวเกมแบบแผ่น ที่จับต้องได้แบบนี้อยู่ อาจจะเริ่มแบบหวั่นๆแล้วนะ เพราะตอนแรกเราก็คิดว่า ตัวแผ่นเกมเนี่ยมันก็คงยังผลิตอยู่ แต่ว่าอาจจะมีจำนวนปริมาณที่ออกสู่ตลาดเนี่ยที่น้อยลงใช่ไหมครับทำให้การเข้าถึงหรือว่าหาซื้อเนี่ยมันได้หาซื้อแบบได้ยากมากขึ้นนะครับ แต่เคสนี้ของ Alan Wake เนี่ยทางผู้พัฒนานะครับเขาใช้วิธีแบบตัดเลยนะ ออกมาแต่ตัวเวอร์ชั่นดิจิตอลเท่านั้น และตัวเกมอ่ะก็ไม่ใช่เป็นเกมรีเมคหรือ remaster นะครับ มันเป็นเกมภาคต่อตัวใหม่เลยนะครับ ตัวใหม่เลยก็ ก็ค่อนข้างที่จะช็อกพอควรนะ ช็อกพอควรแถมก็เป็นตัวเกมระดับ Triple A ด้วยแหละที่ใช้ทุนสร้างมหาศาลนะครับ ทุนสร้างมหาศาลนะครับ ก็โอ้โห เรียกว่า เมื่อเป็นแบบนี้คนที่สะสมสายแผ่น ที่เป็นกระตากกระตากอยู่แบบนี้นะครับ เยอะๆอยู่แบบนี้โอ้โห จะเอาไงอะจะเอาไงอะ เออในเมื่อทางผู้พัฒนาเนี่ย เขาไม่ผลิตอะนะครับเขาไม่ผลิตนะครับเขาไม่ผลิตจะทำไงได้นะครับก็ต้องยอมรับสภาพกันไปนะครับถ้าเป็นแบบนั้นแต่ข้อดีมันได้ส่งผลให้เห็นแล้วนะอ่าเพราะว่าทางจุดประสงค์ที่ทาง ทางค่ายผู้พัฒนาเนี่ยเขายกเลิกตัวแผ่นออกไปนะครับนั่นก็เพราะว่าเขาต้องการให้ตัวราคาเกมนั้นมันมีราคาที่ ถูกลง นะครับถูกลงดังนั้นเราก็พอประเมินได้เลยว่าตัวเกมไหนที่อยู่ในแพลตฟอร์มอย่างของทางฝั่ง PlayStation นะครับถ้าหากมันมีการผลิตแบบชนิดแผ่นมาด้วยเนี่ยตัวราคาเกมจริงๆเนี่ยเขาก็สามารถที่จะทำให้ถูกกว่านั้นได้นะครับถ้าหากทุกคนเนี่ยหันไปเล่นแบบดิจิตอลกันหมดแต่เมื่อยังมีคนเกมเมอร์อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ยังนิยมชนิดแผ่นอยู่เนี่ยเขาก็ต้องอ่า สำรองในการผลิตแบบชนิดแผ่นอีกทางเลือกหนึ่งเหมือนกันนะครับดังนั้นต้นทุนในการจัดส่งนะครับการ หาวัตถุดิบในการผลิตตัวกล่องนะครับหรือว่ากระดาษพิมพ์ต่างๆแผ่นบูเลนะครับก็ต้องอมีต้นทุนทั้งนั้นนะครับยิ่งการขนส่งเข้าไปอีกนะครับอ่ามันก็มีอ่ามันก็มีต้นต้นทุนในการผลิตมันก็เลยโดนอ่าบวกราคาของตัวเกมเนี่ยที่แพงขึ้นมาก็ได้นะครับก็ได้นะครับซึ่งอ่าถ้าเราไปมองตัวเกม Alan Wake นะครับที่เขาอ่าทำตัวราคาในประเทศไทย store ของประเทศไทยนะครับกับตัวแพลตฟอร์มของทางฝั่ง PlayStation นะครับที่เป็นราคาชัดเจนหน่อย กับตัวเวอร์ชั่น ปกตินะครับกับตัวเวอร์ชั่นปกติเพื่อนๆก็จะเห็นว่าราคามันก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกเลยแหละ นะครับเราอาจจะไม่เคยเห็นเลยว่าเกมระดับที่เป็น A บนทางฝั่ง PlayStation ห้า นะครับ PlayStation ห้า ก็เรียกว่าเป็นเกมใหม่ Next Gen เลยแหละนะครับที่มันมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทาง PlayStation ก็ต้องคำนึงแหละว่าเขาเองก็ไม่ได้ไปอ้างอิงตัวเกมนี้กับทางฝั่งประเทศอเมริกานะครับที่เป็นสกุลเงิน ยู เอส ดี นะครับเพราะว่าเมื่อทางผู้พัฒนา Remedy เนี่ยเขาตัดช่องทางในการผลิตตัวแผ่นออกเหลือแค่ช่องทางดิจิตอลอย่างเดียวนะครับตัวเกมตามจริงอ่ะมันจะมีราคาอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบดอลลาร์นะครับแต่พอตัด ช่องทาง ในตัว ในตัวแผ่นออกนะครับราคาจำหน่ายเนี่ยก็ตกลงมาเหลืออยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับตีไว้หกสิบดอลลาร์นะครับเมื่อคิดเป็นเงินไทยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับประมาณ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะถ้าเราไปอ้างอิงกับ ราคากลางอย่าง ยู เอส ดี นะครับดอลลาร์นะครับสกุลเงินที่เป็นสกุลกลางนะครับที่ที่ที่หลายๆบริษัทชอบใช้ในการอ้างอิงกันนะครับก็อาจจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาทแต่ทาง Sony ได้มองว่า store ของประเทศไทย นะครับเราไม่จำหน่ายราคา สองพันหนึ่งร้อย เราก็ปรับราคาให้มันเหมาะสมอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย อยเก้าสิบ นะครับมันก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีนะอ่าดีไม่ดีอ่ะถ้าหากตัวเกม Spider-Man ภาคที่สองตัวนี้นะไม่ได้มีการผลิตออกมาเป็นแบบชนิดแผ่น นะครับไม่ได้ผลิตออกมาแบบชนิดแผ่นมีแต่ดิจิตอลอย่างเดียวเพื่อนๆก็อาจจะซื้อตัวเกม Spider-Man ภาคที่สองที่เป็นแบบดิจิตอลตัวเนี้ยได้ในราคาอ่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทก็ได้นะก็ได้นะครับก็ได้นะครับอ่าอันเนี้ยก็อาจจะช่วย save เงินในกระเป๋าของเพื่อนๆหรือเปล่านะครับหรือเปล่านะครับเพราะอย่างน้อยอ่ามันก็มีราคาตัวเกมอะที่ถูกลงนะครับที่ถูกลงนะครับที่ถูกลงมากกว่าเดิมแต่อันเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าเป็น อ่า ดาบสองคมเหมือนกันนะครับแต่ว่า ในเมื่อยุคของการเปลี่ยนแปลงมันก็เริ่มมาแหละนะครับร้านรวงเกมต่างๆล่ะ นะครับเมื่อมาสู่ในรูปแบบของตัวดิจิตอลหมดไม่มีตัวแผ่น นะครับทางร้านก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน นะครับปรับเปลี่ยนในเรื่องของการช่องทางการจำหน่ายของตัวเกมนะครับอาจจะเป็นตัวโค้ดหรือเปล่านะครับเหมือนกับที่ประเทศญี่ปุ่นที่ใช้กันค่อนข้างที่จะแพร่หลายแล้วนะครับกับตัวเกมนะครับแทนที่จะไปซื้อแบบตัวแผ่นแบบนี้ก็จะเป็นตัวกระดาษโค้ดเหมือนกับเพื่อนๆไปซื้ออ่าตัวบัตรเติมเงินของ PlayStation อ่า ที่จะเอามาเติมซื้อเกมต่างๆในตัว Store ของ PlayStation นะครับหรือว่าเอามาเติม PlayStation Plus ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นนะครับอันนี้แหละก็ จะเป็นตัวทิศทาง ของวงการวิดีโอเกมฝั่งคอนโซลในเวลาอันใกล้นี้แหละที่น่าจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ครั้งใหญ่อีกเหมือนกันนะครับซึ่งไอตัวเคส ประเด็นนี้แหละทางผมเองก็เคยเอามาพูดเนืองๆนะครับประจำประจำอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะหายไปนานหน่อยแต่พอ Alan Wake สอง ออกมาเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ย เริ่มเห็นการขยับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงในทางฝั่งผู้จัดจำหน่ายหรือว่าทางผู้พัฒนาแล้วนะว่าเขาต้องการวางจำหน่ายในตัวรูปแบบของเกมแบบดิจิตอล เพียงอย่างเดียว นะครับเพียงอย่างเดียวนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มองว่าเฮ้ยแผ่นยังไม่หายหรอก นะครับเดี๋ยวก็มีนะครับเดี๋ยวก็มีไม่ต้องตกใจนะครับยังอยู่ต่อไปกับฝั่งคอนโซลนะครับก็มาเสนอมุมมองนะครับออก มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้นะครับในตัวคลิปนี้นะครับส่วนในวันนี้ทางผมเองก็ต้อง อาจจะเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการซื้อเกมแล้วไหม นะครับต่อไปก็คงต้องมาจิ้มแบบดิจิตอล หน้าเครื่องเล่นเกมคอนโซล ที่บ้านแทนละ นะครับก็ได้นะก็ได้นะครับโอเคสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมตัวคลิปนี้จนมาถึงช่วงท้ายนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง aconztv กันไว้ด้วยนะครับส่วนในวันนี้ทางผมเองก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ